แฟนโชเชียล แฟนโชเชียลวันนี้เราบุกไปถึงกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอของหกหนุ่มเจ้าชายท้ายซอย งานนี้จะสนุกสนานเฮฮากันขนาดไหน ตามพิธีกรรับเชิญพี่นายสนไปกันเลยครับ
สวัสดีครับแฟนๆครับโอ้โหดูวันนี้ครับแต่งตัวกันเต็มยศเต็มสูตรอย่างนี้แน่นอนครับวันนี้เราถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับ เจ้าชายท้ายซอย และตอนนี้ครับศิลปินร่วมนะครับบอยแบนด์กรุ๊ปใหม่ของเมืองไทยของเราครับมาแล้วครับ พี่แสนไม่น่าเลย
ยัง
ยังอยู่
ยัง
ขาวดำ
แค่วูบตอนนี้ฟื้นมาแล้ว เพราะว่าตอนกลางวันเราเราเต้นอะไรกันเหนื่อยมาก
อ๋อครับ
ครับผมเป็นการทุ่มเทอ่ะเรียกว่าทุ่มเทไปกินไอติมมั่ง ออมแรงไว้ก่อน
พี่แชมป์ล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ซ้อมแบบว่าทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนก็เพื่อการนี้ครับวันนี้ที่ได้ใส่ชุดนี้เนี่ยมันมันคุ้มค่ากับการซ้อมมาเหลือเกิน
โอ้เมื่อคืนนี่ครับคุณพี่แชมป์ครับคุณยังส่งคลิปวิดีโอการซ้อมเต้นอยู่เลยนะครับ
นะคาห้องนอนเลยครับใส่ชุดนอนแล้วก็ยังซ้อมเต้นอยู่ฮะ
เที่ยงคืนก็ยังซ้อมเต้นอยู่อ่ะ
ครับผม
โอ้โห
พี่แสน
จะฟิตขนาดไหน
แชมป์ซ้อมขนาดนี้แล้วพี่แสนซ้อมมาขนาดไหนครับ
ผมมีไว้ในใจว่าให้ดูตอน ออกเลยครับปุ๊บแล้วผมจะเป็นยังไงฮะ เฟรมผมก็ต้องเอาตามนะครับต้องเอาตามพี่ๆเพื่อนๆ
โอ้โห
เขาเต้นพริ้วมากเลย
พี่พี่พี่เดครับพี่เดครับ
ครับซ้อมหนักมากซุ่มซ้อมอยู่สามเดือนกว่า จนเส้นเอ็นหัวเข่าข้างนี้อักเสบยังไม่หายเลยครับ
ดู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 ท่าเดินครับดูท่าเดินครับโอ้โหเห็นไหมครับโอ้โหเห็นไหมครับ ตักแล้วครับตักตักขาดไปคนนึง
ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆเลยที่ช่วย train ให้น้องนะครับก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ
ครับได้ข่าวว่าวันนี้เหนื่อยจนคาซอยเลยนะฮะ
ก็หลับอยู่นู่นเลยฮะใต้บันไดหลับอยู่ใต้บันได
แล้วแล้วบรรยากาศของการเล่นดนตรีกันเองเป็นยังไงบ้างฮะตอนที่เราถ่ายทำเมื่อกี้มันเล่น music
ผมเชื่อเลยครับว่าหลายหลายคนนึกไม่ถึง
ครับ
แต่ผมมีบางอย่างครับผม
ครับ
เมื่อเช้าครับมีคนบางคนนะครับ ทำเอากองถ่ายนะครับช่างแต่งหน้านะครับถึงกับเหนื่อยล้ากันเลยทีเดียวในการต้องลบหน้าออกนะครับอันเนื่องมาจาก คุณใช้กันแดดฟรุ้งฟริ้งนะครับมาคือมันไม่เหมาะนะครับกับขาร็อกคุณคุณ คุณอธิบายเลยครับ
ตอนนี้มันก็ยังมีอยู่ดูดีๆนี่ตอนนี้ยังมียังมีอยู่ฟรุ้งฟริ้งอยู่
เดี๋ยวจะหาว่าผมเผา นี่ครับ แหมร็อกของเมืองไทยนะครับ
อะไรของใครอะดูดิ
ไม่ใช่ของผมนี่เขียนชื่อไว้ด้วยเขียนชื่อไว้ด้วยแสนนากานี่
ก็พี่แสนเขา
แล้วไปเอามาได้ยังไง
ฟุ้งฟิ้งยังมีอยู่เลย
ยังมีอยู่เลย
ฟุ้งฟิ้งยังมี
ยันคอยันคอเลยเนี่ยคอยังมี
อันนี้ก็ฮาอันนี้ก็ฮาว่าไงครับ
เมื่อกี้เรากำลังเตรียมตัวไปถ่ายภาพนิ่งกัน
แล้วคนอื่นไปหมดแล้วเหลือพี่เดย์เหลือพี่เดย์คนเดียว
ผมก็เดินดุ่มๆมาตามมาตามมาทีหลัง ป้าเดินมาปุ๊บโอ้สนนี่พี่สนใช่ไหมตัวจริงล้อหล่อขาวขาวผมดีใจมากเลย
มันมันเหมือนกันตรงไหน
ผมก็ยัง
ไม่เห็นเลย
ยังงงกับป้าอยู่
เออ
อ่ะถ้างั้นอย่ารอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูเราไปดูภาพเบื้องหลังกันครับ
เจ้าชายท้ายซอยครับ
เจ้าชายท้ายซอยเฝ้าคอยเจ้าหญิงมาสบตา วันวันละนั่งมองแต่มาไม่รู้ชะตาหัวใจสักที ถึงจะอยู่ลึกไป แต่หัวใจท้ายซอยพันนี้ รักใครรักจริงและตั้งใจดีถ้ายังไม่ตายชาตินี้ขอแฟนดีๆสักคน
บอกได้เลยครับว่างานนี้หนุ่มๆเขาทุ่มเทกันสุดตัวสุดหัวใจยังไงก็อย่าลืมติดตามหกหนุ่มเจ้าชายท้ายซอยเร็วๆนี้ได้ชม เอ็ม วี กันแน่นอนแฟนจ๋าสามารถติดตามชมรายการแฟนจ๋าได้ตามช่องทางเหล่านี้ทางช่อง fan Music ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ